สวัสดีครับ วันนี้ครับมาพบกันในรายการทำการบ้านกับ Trader ครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มาเริ่มกันที่สถานการณ์ของ Set Index กันก่อนเลยนะครับ ในส่วนของ Set Index ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ week ที่แล้วก็จะเห็นว่า เอ่อ เปิดทำการไปอยู่ สี่ วันทำการเนาะนะครับ ปิดวันศุกร์ไปวันหนึ่ง เซตก็วันพฤหัสนะครับ ก็เรียกว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ บวกขึ้นมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่าทรงๆกันทั้งอาทิตย์นะครับ ขณะที่ใน week ที่ถึงนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องติดตามกันก็คือเรื่องของกนง.นะครับ แล้วก็วันอังคารนะครับ ก็ปิดตลาดอีกวันหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็โดยภาพรวมสำหรับเซตก็ถ้าดูจากรูปนี้นะ จะเห็นเลยว่า เอ่อ ออกไปทางแบบภาพใหญ่นะ เป็นไปทางแบบ downtrend นะ เป็น sideway down นะครับ ที่ผ่านมาเวลาขึ้นมาแตะแถวโซนสัก สอง เอส ดี ทีไรเนี่ย มักเจอแรงเทขายโดยตลอดนะครับ ก็ลุ้นกันแล้วกันนะครับ ในรอบนี้นี่จะเบรกมาได้ไหมนะครับ อืม ซึ่งผมว่า factor หลักก็คือเรื่องของการเมืองนี่แหละ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหุ้นรายตัวนะครับ ที่ลูกเพจเราถามเข้ามาสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าที่ถามเข้ามา สิบ สิบเอ็ด ตัวเนี้ยนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวแรกเป็นในส่วนของแบม บสก อ่า แบมครับ เราเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ ราคานะ ราคามันไหลลงมาตลอด เออ ถ้าดูภาพใหญ่อะนะ ภาพวีคชัดเจนมากเลย คือราคามันไหล ไหลแบบ โอ้โห จาก ยี่สิบ กว่าด้วยซ้ำที่จริงนะ ถ้าดูตรงนี้ก็เห็นประมาณ ยี่สิบสาม เอา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ โลประมาณแบบ เฮ้ย แถวแถวโซน สิบ บาท เก้า บาท ไปปลาย สิบ บาทนะ ตอนนี้ก็ เออ ลงมาแตะแถวโซน ลบหนึ่ง เอส ดี แล้วก็เหมือนจะฟื้นตัวนะ ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาเนี่ย ในหลายๆรอบนะครับ ก็เห็นว่า เอ่อ พอลงมาแตะแถวโซนเนี้ยนะครับ ราคามักฟื้น เนี่ยครับ ลบหนึ่ง เอส ดี รอบนี้ก็ดูเหมือนมีแววอยู่เหมือนกันนะ แต่สิ่งที่อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมคือ คือในภาพใหญ่เริ่มดูดีแล้วนะครับ แต่ภาพ day เนี่ย จริงๆมันก็กึ่งๆเป็น sideway อยู่เหมือนกันนะ เนี่ย sideway ในกรอบมันสัก สิบจุดแปด สิบจุดเก้า ถึงประมาณสัก สิบจุดสาม อ่า กว่าในกรอบประมาณเนี้ยนะครับ สิ่งที่เราต้องติดตามมันต่อไปคือลุ้น ลุ้นให้แบมเบรกสักโซน สิบเอ็ด บาทให้ได้นะ ถ้าเบรกขึ้น เบรก สิบเอ็ด บาทได้ผมแนะนำเลยคือ follow buy ไปนะครับ แล้วเรายิ่งเราเห็นตัวของ อาร์ เอส เนี่ยที่มันเหนือกว่า average เนี่ยมันเริ่มสะท้อนแล้วว่าแบมช่วงนี้เริ่มออกมาทางแบบแกร่งกว่าตลาด ถ้าตลาดโอเคอ่ะนะตลาดเซ็ตบวกขึ้นมานะครับ ทุนที่มันแกร่งกว่าตลาดมันก็จะขึ้นได้มากกว่านะครับ มีโอกาสที่จะเบรกได้สูงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยโดยรวมสำหรับแบมนะผมมองว่ามีของอยู่แล้วสบายใจได้นะครับ รู้ไว้ว่าหลุด สิบจุดสาม ก็ cut loss ไป ไม่มีของนะฮะผมว่ารอ สิบเอ็ด บาทนะเบรก follow buy ไปนะครับ แนวต้าน สิบเอ็ดจุดหก นะฮะกับ สิบสองจุดสี่ สำหรับตัวของแบมนะครับ ตัวแรกก็เรียกว่าค่อนข้างดูดีนะในวันนี้สำหรับตัวแบม มาตัวที่สองครับ DIF จริงๆ คนเล่นพวกเอ่อ infra fund เนี่ยนะครับเขาไม่ค่อยดูกราฟจริงๆนะสำหรับผมผมไม่ค่อยดูกราฟนะเออเพราะผมผมเป็นคนหนึ่งที่เล่น infra infra fund นะหรือ REIT อะไรพวกเนี้ยนะครับเราจะมองกันในเรื่องของปันผลซะมากกว่านะครับแล้วสิ่งที่ นักลงทุนแล้วกันนะครับ เรียกว่ากังวลกับ DIF ณเวลาเนี้ยคืออะไรนะครับคือการที่ True นะครับ มีโอกาสเหมือนกันนะที่จะไม่ต่อนะครับไม่ต่อสัญญาตัวของเช่าเสาเนี่ยในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ใช่ปะอีกประมาณสิบปีข้างหน้านะครับ ซึ่งถ้าไม่ต่อจริงอ่ะนะครับตัวรายได้เนี่ยของ DIF เนี่ยมันจะหายไปร่วมๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยเงื่อนไขอยู่บนที่ว่าเอ่อ True อ่ะนะครับหากมี ตัว Market Share ของธุรกิจ Fixed Broadband น้อยกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่ True จะ ไม่ต้องต่อ นะครับได้มีสามารถไม่ต่อได้ไม่ไม่ต่อสัญญาการเช่าเสาเนี่ยได้ แต่ นะครับแต่ แต่ถ้ามี Market Share มากกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ต้องเช่าต่อไปนะ ซึ่งณปัจจุบันเป็นไง ณปัจจุบัน Market Share ของธุรกิจ Fixed อ่าจะเห็นว่าอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ดูคือมันดูสูงกว่าก็จริงแต่มันดูหมิ่นเหม่เหมือนกัน <laughs> นะฮะอันนี้คือเรื่องแรก เรื่องสองก็คือเรื่องของ ดี แท็ก นะครับ ดี แท็ก ก็มีเช่าเสาจาก DIF ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่ ดี แท็ก จะย้ายออก ไม่ไม่เช่าเสาจาก DIF แล้ว แล้วก็ไปยืมของ True ใช้แทนเนี่ยนะครับ มันก็ เป็นผลกระทบเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ต่อตัวของกองทุน ดี เอฟ นะครับ ก็เรียกว่าหลุด สิบ บาทมาแถวโซนนี้ถามว่าผมมองไง จริงๆ ถ้ามองเชิงพื้นฐานผมมองถูกไง ผมมองถูกมากนะน่าลงทุนนะครับ เพราะว่า ดี พี ยู มาต่อปีหนึ่งประมาณสักบาทหนึ่งอะนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่มาสัก เก้าจุดแปดห้า ในความหมายก็คือ dividend เกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เกือบอะ สิบเปอร์เซ็นต์ ละ ทะลุ สิบ แล้วด้วย <laughs> นะครับ ซื้อซื้อตรงเนี้ยนะ ปันผลทะลุ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สิบ ปีคืนทุนนะครับ ก็โอเค ผมว่าถ้าในเชิงของการแบบ ซื้อเอาปันผลระยะยาวนะ แต่ถ้าซื้อในเชิงของการเก็งกำไร ยังไงตอนนี้ก็ไม่โอเคอะเพราะว่าราคาทำ new low new low <laughs> ยังไม่เห็นสัญญาณการบ่งชี้ว่าเฮ้ยคุณจะหยุด low ได้เมื่อไหร่อย่างเงี้ยน่ากังวล นะครับน่ากังวล ถ้าคุณเป็นนักเทคนิคอ่ะ นะครับคุณจะไม่ซื้อนะ ถ้าคุณเป็นนักเทคนิคคุณจะไม่ซื้อเมื่อเห็น new low เพราะการที่ทำ new low อ่ะมันก็จะ low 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 มันได้เรื่อยๆ นะครับเพราะงั้นถ้าเป็นผมแนะนำโดยภาพรวมเนี่ยคือ จะเราคือผมว่ามันน่าซื้อในเชิงพื้นฐาน แต่ณเวลาเนี้ยในเชิงเทคนิคบอกแบบอย่าพึ่ง ก็รอซื้อเมื่อ เมื่ออะไร เมื่อเมื่อมีสัญญาณการกลับตัว นะครับ รอซื้อเมื่อมีสัญญาณการกลับตัวสำหรับตัวของ DIF นะครับ ส่วนคนมีของอยู่แล้วถามว่าเอาไงนะครับ ถ้ามีของอยู่แล้วไม่ได้ร้อนเงินอะไรผมว่าถือได้นะครับ ปันผลดีนะสำหรับตัว DIF ถัดไปฮาน่าอุ้ยผมไปกดฮาน่าตัวไหนวะเนี่ย <laughs> อ่าฮาน่าอะไรฮาน่าอังกฤษเหรอ <laughs> โอเค เอาใหม่ เริ่มใหม่ ฮาน่านะครับ ก็ล่าสุดปิดที่ สี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เนาะ โดยรวมครับในช่วง week สอง สามหลาย week มาแล้วล่ะนะครับ เราเริ่มเห็นฮาน่าปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ จาก สามสิบ ปลายๆขึ้นมา สี่สิบ ปลายๆแล้วนะครับ ณ เวลานี้ก็โดยรวมถือว่าดูค่อนข้างที่จะโอเคมากยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากลงมา test แถวโซน สี่สิบสาม เนี่ยนะครับ เออซึ่งเป็นแนวรับสำคัญเนาะแล้วก็เริ่มเริ่มยืนได้แล้วก็เริ่มกลับตัวนะครับ ถ้าดูในภาพใหญ่นี้ก็ดูแนวโน้มที่ดีนะนะครับ ราคาก็น่าจะวิ่งขึ้นต่อไปหาโซน ห้าสิบ กว่า ห้าสิบ ต้นๆ ห้าสิบ ปลายๆได้นะครับ อันนี้คือในภาพแบบภาพใหญ่ก่อน แต่ถ้ามาดูในภาพ day ในภาพ day นะครับ ราคาตอนนี้ก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ขึ้นมายืนเหนือระดับ พี พี ได้แล้วนะ ก็ขึ้นมาไม่น้อยเหมือนกันนะ <laughs> ถ้ามองอย่างนี้เนี่ยขึ้นมาไม่น้อยเหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับฮาน่าเนี่ยคือการขึ้นในรอบนี้คือมันขึ้นมาแบบ คุณขึ้นมาโดยแกร่งกว่าตลาดอะขึ้นมาแรงกว่าตลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ดูดีนะครับ ถ้าตลาดกลับมาได้เมื่อไหร่ฮาน่าก็จะขึ้นแรงกว่านั้นอีกนะครับ ก็ถามว่าเอางี้ก่อน ถามว่าถ้าไม่มีของทำไง ไม่มีของผมว่าซื้อได้นะแถวราคาเนี่ย ซื้อได้ stop loss สี่สิบหก ต้านเป็น ห้าสิบสอง ห้าสิบหก นะครับ มีของอยู่แล้วก็ถือ run trend ไปแล้วรู้ไว้ว่าหลุด สี่สิบหก ก็ cut loss สำหรับตัวของ ฮาน่า นะครับ ถัดไปเป็น เจ เอ็ม ที สำหรับตรง เจ เอ็ม ที นะครับ เราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคามันไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จากเคย high ที่ แปดสิบแปด บาทนะครับ ตอนนี้เหลือ สามสิบ กว่าบาทนะครับ เคย low อยู่มาสัก สามสิบ ต้นๆเนี่ย สามสิบสอง นะครับ ก็ low เสร็จแล้วก็เริ่มเหมือนจะฟื้นตัว สิ่งที่เห็นในภาพ week ตอนนี้คือมีสัญญาณ bullish divergence นะครับสำหรับตัวของ เจ เอ็ม ที เป็นภาพที่ดูดีอ่ะ เป็นภาพที่ดีเลยนะครับสำหรับตัวของ เจ เอ็ม ที เอ่อสิ่งที่เราต้องดูกันใน step ถัดมาเนี่ยคือ พอมี bullish divergence แล้ว บอกว่าจะกลับตัวในภาพใหญ่แล้ว แล้วในภาพ day ล่ะเป็นไง ภาพ day ตัวเนี้ยราคาก็เริ่มกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ พี พี ได้แล้ว ซึ่งการที่กลับขึ้นมายืนเหนือ พี พี ได้เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่บ่งชี้ถึงการกลับตัวนะครับ และ อาร์ เอส ไอ ก็ยืนเหนือ average ได้ด้วยอ่าไม่ใช่ อาร์ เอส ไอ อาร์ เอส อาร์ เอส นะครับ อาร์ เอส คนละตัว อาร์ เอส ไอ นะ อาร์ เอส เนี่ยเป็นตัวเป็น index ที่เอาไว้บ่งชี้ว่าณตอนนี้ เจ เอ็ม ที อ่ะแข็งกว่าตลาด แข็งกว่าเซ็ตไหมเออใช้คำนี้ดีกว่า แข็งกว่าเซ็ตไหมหรืออ่อนแอกว่าเซ็ตนะครับ เพราะงั้นตอนนี้เราเห็นว่ามันเหนือ average ได้ หมายความว่า เจ เอ็ม ที มันค่อนข้างขึ้นแรงกว่าเซ็ตนะครับ ก็เอาง่ายๆอ่ะวันศุกร์มันยังขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์กว่าเลยเซ็ตมันขึ้นเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ เพราะงั้นมันก็คือแข็งกว่าเซ็ตนะครับ ดังนั้น เจ เอ็ม ที ก็ดูดูดีอ่ะนะดูดีไม่มีของผมว่าเข้าได้นะครับ ไม่มีของเข้าได้ stop loss มาหลุดสักโซน สามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ สามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ take profit ล่ะ take profit สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ โอเค มีของอยู่แล้วก็ถือไปสบายๆนะครับ ไม่มีประเด็น วันนี้โดยรวมดูดีหลายตัวอยู่นะ วันนี้หุ้นหลายตัวดูดีนะมาเรามากันในวันที่แบบตลาดเริ่มแบบฟื้นกันแล้วไง หลายตัวเทคนิคดูดีอะ ภาพของวัน วันเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยราคาไหลลงมาเรื่อยๆเลย แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เริ่มยืนได้แถว สี่จุดหก บาท นะพอยืนได้แถว สี่จุดหก บาทเสร็จเนี่ย มันก็ก็แค่ยืนได้ไงนะครับ ในภาพภาพ week อะเมื่อกี้เมื่อกี้บอกไปมันแค่ยืนได้ ในภาพ day ก็ เริ่ม ขยับขึ้นมายืนแถวโซนบนละ สี่จุดเจ็ดหก เนี่ย นะครับ ถามว่าถ้า step ถัดไปผมมองไง ผมก็มองออกว่าอาจจะขึ้นไป ห้าบาทจุดหนึ่งได้ ห้าจุดสามห้า อะไรเงี้ยได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ confirm ถึงขั้นแบบว่า เฮ้ย จะเห็นว่าเบรก ห้าจุดสามห้า ได้แล้ว โอ้โห ขึ้นไปยาวๆเลยงั้นก็ไม่ใช่นะครับ ณ เวลานี้วันมองว่า เฮ้ย ก็น่าจะแกว่งแกว่งขึ้น แกว่งแกว่งขึ้นได้อยู่ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสามห้า ทรงก็อ่ะพอได้ระดับหนึ่งแล้วกัน ไม่ได้แย่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าดีมากนะครับ มีของอยู่ก็ ถือต่อนะครับ ขึ้นไปแถวโซน ห้า บาทต้นๆ ขาย ห้าจุดสามห้า ขายอะไรแบบนี้นะครับสำหรับตัวของวัน ถัดไปเป็น ตัวของ เอส ที ไอ นะครับ ตัวนี้นี่ ลูกเพจถามเข้ามาเนาะ แฟนเพจเราถามเข้ามานะครับ แต่ผมบอกเลยนะว่าผมไม่ค่อยคุ้นนะ <laughs> ผมไม่คุ้นไม่เคยดูเหมือนกันตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในเชิงของเทคนิคให้นะครับ ว่าเขาเป็นยังไง อันนี้ถูกใช่ไหมเนี่ย เอส ที ไอ โอเค ราคาไหลลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ จากเคยขึ้นไปทำ high โหเนี่ยเป๊ะเลยอะตรง อาร์ สาม นะ แปดจุดแปดสี่ นะเสร็จแล้วก็ไหลมาเรื่อยๆนะเหลือ สามบาทจุดเก้าหก สตางค์นะครับ ราคายังทำ new low อยู่นะใน week ที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นสัญญาณเชิงบวกอะไรนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปในในหลายๆไลฟ์เลยนะ คือ หากเราเห็นหุ้นตัวไหน ที่ยังทำ new low อยู่ควร cut มี new low cut มี new low cut เพราะว่าเทรนมันบอกอยู่แล้วครับว่าเอ่อตอนนี้มันเป็น downtrend นะ มี downtrend ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่ต้องถือต่อนะครับ ดังนั้นสำหรับตัว เอส ที ไอ เนี่ย ตอนนี้ยังเป็น downtrend อยู่นะครับ แล้วยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวอะไรเลยนะครับ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เองก็ยังต่ำกว่า สามสิบ ด้วยซ้ำดังนั้นไม่มีของ นะครับ อย่าพึ่งเลย อย่าพึ่งเข้าไปยุ่งเลยนะแม้ว่าเราอาจจะมองว่าราคาถูกแล้วนะ แต่อย่าพึ่งเข้าไปยุ่งเลยนะครับ เพราะสุดท้ายเนี่ย เราถ้าเราเชื่อเทคนิคนะนะเรายังมัน มันบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เป็น downtrend ก็ไม่ควรเข้าไปยุ่ง ขณะที่คนที่มีของอยู่แล้วล่ะ ก็ จริงๆต้อง cut มาตั้งนานแล้วนะ <laughs> ตัวนี้นะครับ ต้อง cut มาตั้งนานแล้วสำหรับ เอส ที ไอ เนี่ย ทีม อ่า ราคาไหลลงมาเรื่อยๆนะครับในช่วงก่อนอันนั้น สิบบาทเจ็ดสิบสตางค์ แล้วก็ตอนนี้เริ่มเหมือนจะทรงๆได้นะครับ ในภาพ week เนี่ยเริ่มทรงๆได้ ภาพ day เนี่ย จะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันก็ทรงได้เหมือนกัน ทรงได้ที่นี้คือราคาเริ่มยืนได้นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าราคามันจะขึ้น นะมันไม่ได้ขึ้นนะครับ แล้วกลับกันเนี่ยจะเห็นเลยว่าเฮ้ยตัวเนี้ยนะครับ เอ่อถ้าดู อาร์ เอส นะ อาร์ เอส ต่ำกว่า average ชัดเจนมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเซ็ตขึ้นไงครับ แต่ไอ้ตอนนี้หุ้นคุณมัน sideway อะหมายความว่าเอ่อตลาดมันเอื้อมเลยคุณขนาดนี้แล้ว เฮ้ยยังไม่ขึ้นอีกเหรอ คุณยังได้แค่แบบแค่ยืนเหรอ ดังนั้น มันก็ไม่ได้เป็นสัญญาณที่ดีนะ เออมันไม่ได้เป็นสัญญาณที่ดีนะนะหากเห็นราคายืนได้แบบเนี้ย คือมันมันอาจจะดีดีกว่ามันไหลลงแหละ แต่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยโอ้โหต้องซื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ไม่มีของอย่างเงี้ยผมไม่ยังไม่แนะนำนะสำหรับทีมเนี่ยนะครับ มันน่าสนใจหากอาจจะแบบเฮ้ยเบรก ห้าจุดแปดห้า นะครับเราก็เล่น follow buy อย่างเงี้ยอาจจะพอได้ แต่ถ้ามันยังอยู่แถวเนี้ยผมว่าไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ต้องซื้อ ส่วนคนที่มีของอยู่แล้วนะครับ รู้ไว้ว่าหลุดสัก ห้าบาท สิบห้า สตางค์ cut loss ครับ แค่นี้เลย ถัดไป จะเป็นในส่วนของติดล้อ ติดล้อภาพ week นะภาพ week เดิมทีเหมือนเป็นเอ้ย sideway down ช่วงหลังๆมาเหมือนจะเป็น sideway ในกรอบนี้จังนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด นะครับ ประมาณนั้นภาพ week ดูเหมือนไม่ไปไหน ภาพ day เฮ้ย ภาพ day ดูมีความน่าสนใจแฮะ เออภาพ day ดูน่าสนใจนะ ตัวติดล้อเนี่ย คือที่ผ่านมาเนี่ย เวลาลงมาแตะแถวโซนลบหนึ่ง เอส ดี เนี่ย เด้งตลอดอ่าเด้งตลอดเลย แต่รอบนี้โอ้โหหลุด เสียทรงนะ เสียทรง แต่เสียทรงแล้วไงครับ ลงมาอ่าแถวแถวโซน เอส หนึ่ง เนี่ย แล้วก็เริ่มเด้งแล้ว บวกกับเราเห็นว่าราคาทำ new low อาร์ เอส ไอ ไม่ได้ทำ new low ด้วย ในความหมายก็คือมีสัญญาณ bullish divergence นะครับ ก็เป็นสัญญาณการกลับตัวนะครับสำหรับติดล้อเนี่ยผมมองว่า ถ้าไม่มีของแถวเนี้ยเข้าได้นะ ถามว่าทำไมเข้าได้ ผมชอบในเชิงที่ว่าแบบเข้า ยี่สิบเอ็ด stop loss อ่า เข้า ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า stop loss ยี่สิบเอ็ด เสียก็เสียแค่เท่าไหร่อ่ะ จุดเก้าอ่ะ ไม่ถึงบาทเนอะไม่ถึงบาทเนาะนะครับ แต่ถ้าได้อ่ะนะครับผมว่าจุด ที พี ของผมอะไปอยู่ประมาณสักยี่สิบสาม ยี่สิบสามจุดสาม กับ ยี่สิบจุดสอง ซึ่ง มันได้มากกว่าบาทแบบชัดเจนมากนะครับ เพราะงั้นในความหมายก็คือผมชอบตัวอย่างติดล้อเนี่ยในเชิงที่ว่า risk reward มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจ นะอันนี้ อันนี้ดูดีนะติดล้อดูดีดูดีนะครับ ไทย ไทยพลาสติกเหรอ อ่ะ มาดูกันหน่อยแล้วกัน ตัวนี้ผมไม่คุ้นนะ <laughs> ถ้ามามองเชิงเทคนิคถามว่าเป็นไง ที พี เอ ซี เนาะนะครับ จะเห็นว่าราคาเนี่ย ราคามันขึ้นมาทำ new high นะครับ new high ในภาพของแบบ week อะไรเงี้ยเนาะนะครับ ขึ้นมาเบรกตัว สอง เอส ดี ได้ละนะครับ แล้วก็กำลังจะไต่ไต่ขึ้นไปหา อาร์ สอง อาร์ สาม อะไรเงี้ย โดยภาพรวมเห็นราคาทำ new high ก็เออดูโอเคแหละนะครับ แต่ประเด็นที่อาจจะต้อง concern คือเออมันมาจาก สิบสองไง ตอนนี้ขึ้นมา สิบเจ็ด แล้วนะขึ้นมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะนะครับ อันนี้เรื่องหนึ่ง ส่วนภาพ day ก็โอเคนะครับ เป็น pattern ของการไต่ high นะครับ ราคาก็เบรกขึ้นมาโซนบนละ อยู่ตรงโซน หนึ่ง เอส ดี ซึ่งเนี่ยชัดเจนมากเลยมันไม่ใช่จุดเข้านะครับ จะเห็นเลยว่าหลายๆครั้งอ่ะ เวลาขึ้นมาแตะแถวโซนเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโซนย่อด้วยซ้ำนะ นะครับ คือถ้าขึ้นมามันก็ขึ้นได้อีกไม่เยอะแล้วล่ะ กลับกันอ่ะ downside อ่ะนะครับ เวลาพักมามันพักลงมาลบหนึ่ง เอส ดี เลยลบหนึ่งหรือต่ำกว่าลบหนึ่งเล็กน้อยด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นแถวจุดเนี้ยมันเริ่มไม่ใช่ละ เริ่มไม่ใช่จุดที่แบบคนที่ไม่มีของมาเข้าแล้วแถวเนี้ยไม่ใช่นะครับ คนมีของต่างหากนะครับ มีคนคนมีของเนี่ยต้องมาเริ่มออกแถวนี้นะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยกลัวมันจะแบบเฮ้ยย่อแล้วก็ลงมาพักแบบรอบก่อนๆเนี่ยลงมาพัก สิบเจ็ด บาท ลงมาพัก สิบหก บาทปลายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็มองว่าโอกาสที่ขึ้นต่อมีไหมมีนะครับ อย่างรอบก่อนรอบก่อนเนี่ยเห็นเลยว่าเออมันมันไม่ใช่แค่ติด หนึ่ง เอส ดี นะ มันขึ้นไปถึง สอง เอส ดี เสร็จแล้วก็ค่อยลง เพราะงั้นในความหมายก็คือมันก็อาจจะขึ้นไปถึงสัก สิบแปดบาทห้าสิบ เสร็จแล้วก็ค่อยลงอะไรแบบนี้นะครับ แต่มันก็ขึ้นได้ไม่เยอะแล้วล่ะนะครับ เป็นช่วงท้ายๆแล้วนะครับ ถัดไป ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ก็มาเรื่อยๆเลยนะครับ จนเกือบจะแตะ ห้า บาทอยู่แล้วจนเกือบจะแตะ ห้า บาทอยู่แล้ว ก็ปิดล่าสุดครับ สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์นะครับ ขึ้นมาทำ New High ก็ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น อาร์ เอส ไอ Overbought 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 หลายรอบมากแล้ว ล่าสุดยัง Overbought อยู่นะครับ ก็ break high มาเรื่อยๆเนาะ แต่พอมันขึ้นมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากไล่อ่ะนะครับ มัน มัน มันเกินไปนะ มันดูอยู่ระดับที่สูงเกินไปนะครับ แล้วถ้าดูจากภาพ day จะเห็นเลยว่าที่ผ่านมาแตะ สอง เอส ดี ทีไรอ่ะ หรือแตะ หนึ่ง เอส ดี ทีไรอ่ะ มักจะย่อนะ แล้วผมมองว่ารอบเนี้ยมีโอกาสที่จะย่อสูง เพราะว่าอีกหนึ่งเรื่องเลยคือ อาร์ เอส ไอ เป็นสัญญาณ เอ่อ อะไรอะ bearish divergence นะครับ ก็อาจจะย่อมาแถว สี่จุดแปด อะไรเงี้ยได้ สี่จุดหก ปลายๆ สี่จุดเจ็ด อะไรเงี้ยได้นะครับสำหรับ ดับเบิลยู เอช เอ มองย่อเพื่อไปต่อนะครับ เพราะงั้นสำหรับคนที่ไม่มีของเนี่ยอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ รอย่อนะครับ มาดูแถวโซน สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด เนี่ยนะครับ เราค่อยๆซื้อ แล้วค่อยเข้าซื้อก็ยังไม่สาย ส่วนคนที่มีของอยู่แล้วครับ แถวนี้ผมมองว่าเป็นโซนที่อาจจะต้องเอ่อแบ่งขายได้แล้วนะ เราอาจจะรู้ไว้แล้วกันว่าอาจจะหลุดสักโซน สี่จุดแปดหก เนี่ยนะครับ ก็ต้องออกมาก่อนดีกว่านะครับ เราค่อยมาซื้อกลับโซนล่างแล้วกันนะครับ สุดท้ายเป็น เอ็กโซ Exotic Food นะครับ ตัวนี้ก็ เอ่อ ขึ้นมาดีมาก สิบเอ็ด มา ยี่สิบสี่ โอ้โห เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทะลุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับสำหรับตัวของ เอ็กโอ Exotic เนี่ย เอ่อ ผมไม่ค่อยชอบภาพอะไรแบบนี้นะ วันนี้ขึ้นมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เราล่าสุดเองก็ถ้าดูภาพ day ก็จะเห็นเลยว่าราคาติดๆแล้วอะนะครับ ล่าสุดนี้ราคาติดๆนะแถวโซน ยี่สิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบสี่จุดหก ถึงประมาณโซน ยี่สิบห้า บาทอะนะครับ ก็เริ่มไม่ไปไหน เริ่มขึ้นลำบากนะครับ ถ้าลงมาก็เออ ยี่สิบสาม ก็ไม่หลุด เพราะงั้นในความหมายคือในช่วงนี้สำหรับ เอ็ก โอ เนี่ยมันก็แกว่งแกว่งแกว่ง ยี่สิบสาม ถึงประมาณสัก ยี่สิบห้า นี่แหละนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลย ถามว่าเออถ้างั้นเราจะเล่นเมื่อเมื่อย่อไหมนะครับ ลงมา ยี่สิบสาม ซื้อขึ้นไปแถว ยี่สิบห้า ขายอะไรแบบเนี้ย ก็ ก็ ก็พอได้นะ เออ ก็พอได้ แต่กรอบมันก็ไม่ได้กว้างมากไงนะ เป็นผมอาจจะไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้เท่าไหร่ ชอบ run trend มากกว่านะครับ แต่ถามว่าเล่นในกรอบนี้ผิดไหม ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ แต่ แต่มันจะมีบางพวกคือ เฮ้ย ซื้อแบบกลางกรอบเลยเงี้ย อันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่นะ ไม่ได้มีความได้เปรียบอะไรเลยนะครับ หรือ หรือถ้าจะเล่นอีกเคสหนึ่งคือซื้อเมื่อเบรกไปเลยเงี้ย เออ ค่อยน่าสนใจนะครับ อืม โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไป ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง Stock Direction กันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ